จุดที่เราจะต้องทำการต่อนะฮะก็คือ IC op amp ของตัว Subwoofer นะครับนี่นะฮะก็ output ของ IC นะฮะก็คือขา 1 และก็ขา 7 นะครับ
ของ IC เนี่ยจะต่อกับ R43 นะครับ และก็ขา 7 จะต่ออยู่กับ R42 นะครับ ผมจะบัดกรีในตำแหน่งของ R43 นะครับ ซึ่งเป็นลายวงจรเดียวกันนะฮะ ก็ค่อยๆบัดกรีนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขา 1 นะฮะ ต่อกับ R43 นะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ sub out channel 1 channel 2 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ground ของสัญญาณ sub out นะครับ ผมจะต่อออกจากขั้วลบของคาตำแหน่ง C31 นะครับ สัญญาณที่เราต่อออกไปเนี่ยจะเป็นสเตอริโอก็จริงนะฮะ แต่ว่าเวลาเรานำไปต่อกับ ZK3002 แล้วเนี่ย เราก็จะปรับสวิตช์ on นะครับ คือสวิตช์1เนี่ยปรับเป็นโหมด PBTL นะครับ ก็จะได้เป็นสัญญาณ mono นะครับ จริงๆเราต่อออกไปเส้นเดียวก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมก็ต่อเผื่อให้ดูเลยนะครับ เราก็เอา output ของ IC op amp NE5532 ของ Subwoofer เนี่ยออกไป2 Channel เลยนะครับ ก็จะได้ ground นะครับ ground สัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณ sub channel ที่1 sub out นะฮะ แล้วก็ sub out channel ที่ 2 นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อสัญญาณ sub out เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้วยสาย Audio Out DIY ของเรานะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูวงจรการต่อใช้งานร่วมกับ 2 บอร์ดกันเลยนะฮะ
วงจรเริ่มต้นที่ไฟบวกจาก Switching Power Supply ต่อมาเข้ารีเลย์ขา Input ของบอร์ด Soft Start จากขา Output บวกของรีเลย์ต่อมาเข้าไฟเลี้ยง MT21 สาย ground จาก Switching ต่อมาเข้า ground ของบอร์ด Soft Start ก่อนที่จะมาเข้า ZKMT21 ขั้วลบต่อสาย Sub Out บวกลบจากแอม ZKMT21 มาเข้าลำโพง sub bass ตัวที่ 1 ต่อไปเป็นลำโพงเสียงกลาง ต่อสาย L บวก L ลบมาเข้าลำโพงเสียงกลางด้านซ้ายและจ้ำสายจากลำโพงเสียงกลางมาขนานกับลำโพงเสียงแหลมขั้วบวกของเสียงแหลมต่อคั่นด้วย capa 3.3 ไมโคร 100 โวลต์ ลำโพงกลางแหลมด้านขวาหรือว่า R บวกลบต่อเหมือนกันสเปคเดียวกันกับเสียงกลางแหลมด้านซ้าย ไฟเลี้ยงบวก 12 โวลต์ชุดที่ 2 ต่อมาเข้า input ของ Step Up Boost Converter สาย ground จากบอร์ด Soft Start มาเข้า input ของ Boost Converter ปรับไฟขึ้นเป็น 50 โวลต์มาเลี้ยงแอมป์ขับ sub ZK3002 เพื่อที่จะขับลำโพง sub bass ตัวที่ 2 แอมป์ขับ sub ZK3002 จะปรับอยู่ในโหมดของ mono Modify ต่อสัญญาณ sub bass ออกจากแอมป์จิ๋ว ZKMT21 มาเข้า input ของบอร์ด ZK3002 ZK3002 จะมี volume คุม gain ก็คือ R เกือกม้า ในจุดนี้เราจะต้องปรับให้ balance กับ sub ของ ZKMT21